สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ Fuzion นะครับ มาไลฟ์ของ L6 วันนี้อยู่กับผมภู
เดี๋ยว
Fuzion
ไหนเขาบอกคุยสบายๆ
คุยสบายสบายคุยสบายสบาย
ขึ้น ขึ้นมาเกร็งเลยอ่ะ
แล้วก็อยู่กับพี่เดย์
ฮะฮะหน้าเดิมหน้าเดิมคนเดิม
หน้าเดิมหน้าเดิมใช่พี่เดย์คนเดิมฮะคนข้างๆเปลี่ยนไม่รู้กี่คนละ
นะ คนเดิม เรามา unbox กันเลยดีกว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ
อันนี้ด้านหลังนะฮะก็จะบอกว่าแต่ละช่องมีอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรให้มาในกล่องบ้างอยู่ตรงนี้
โอเค
เนี่ยฮะในกล่องก็จะเปิดมาจะมีหน้าตาประมาณนี้ ตัว L6 หนึ่งตัวนะครับ มีอะแดปเตอร์มาให้ หนึ่งตัว ซึ่ง
สาย มีสายด้วย
ใช่แล้วก็มีสายมาให้หนึ่งเส้นครับ เป็นสาย USB A to C แบบนี้ อะแดปเตอร์เนี่ยจะสามารถที่จะจ่ายไฟเข้าไปที่ตัวL6 ได้เลยที่ช่องด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องที่รับไฟอย่างเดียวจะไม่ได้รับ Data ไม่ได้รับอะไรมาด้วยเลย
เดี๋ยวเราจะใช้สาย USB เนี่ยต่อเข้าตรงนี้เลย แล้วก็เสียบตรงเข้ากับคอมพิวเตอร์เลย ที่เขาบอกว่า L6 เนี่ยมันคือ 6 Channel นะ มันจะมี Channel ที่เป็น Combo Jack เนี่ย ที่สำหรับใส่ไมโครโฟนก็ได้ หรือว่าใส่ Instrument
ใช่ครับก็เป็น
ได้นะจะเสียบกีตาร์ก็ได้
โฟน
อัน 2 ช่องนี้จะเป็น preamp ข้างในเนี่ยจะมี Audio A to D ก็คือตัว Analog
to Digital Converter
to Digital เป็น Converter แล้วก็เป็น 32 bit float อันนี้เพราะฉะนั้นพอเป็น 32 bit float ปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง gain แหละใช่ไหมครับ เราสามารถจะใช้ gain สูงๆได้
ใช่
ใช้กับตัวซอฟต์แวร์ทำดนตรีเนี่ยหรือว่าไอ้พวกที่เขาเรียกว่า DAW นะสามารถจะไปขยาย gain ข้างในซอฟต์แวร์ได้นะครับ โดยที่เสียงมันจะไม่ผิดเพี้ยนไปไม่แตก แล้วก็จะมี Channel 3 4 5 6 ด้านบนนี้จะเป็น LR ใช่ไหมครับ เราสามารถจะเอา สัญญาณ ที่เป็นสเตอริโอเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยกลองไฟฟ้าก็ได้
คีย์บอร์ดก็ได้
หรือว่าจะเป็นคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องเล่นต่างๆ เครื่องเล่นเสียงก็ได้นะ แล้วก็มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะต้องใส่แต่เฉพาะสัญญาณสเตอริโออย่างเดียวนะ สัญญาณ mono เราก็ใช้ได้นะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เราสามารถจะสั่งเนี่ยให้มันแต่ละ channel เป็น mono ก็ได้ 10 input นะกับ 6 channel ใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วน USB เนี่ยก็จะเป็น 4 output เราสามารถจะ play คอมพิวเตอร์เนี่ยขึ้นมาเล่นบน L6 ได้ ส่วนนี้ที่เป็นส่วนของ equalizer ซึ่งจะเลือกใช้ ในแต่ละ channel เนี่ยได้ แต่เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเป็นยังไงนะแล้วก็ยังมี
ทำยังไง
aux out ให้อีก2 aux เนาะ ข้างล่างก็จะมี เอฟเฟกเป็นปุ่ม command นั่นแหละ เอาไว้เลือกว่าจะสั่ง edit ฟังก์ชันไหนบ้างนะ ลองมองมาข้างล่าง ตรงนี้เป็นแท็บ delay นะครับ เอานี้แท็บ delay เวลาเราเลือกเอฟเฟกไปที่ delay เรา tap ตรงนี้ซื้อก็ตาม tempo เลยตาม RPM โหมดของเอฟเฟกให้เราเลือกเนี่ยก็กดเลือกตรงนี้จะต้องฟัง
เอฟเฟก รู้สึก L6 ให้เรามากี่โหมด5โหมดพี่ชั้น5ชนิดใช่ไหม
เป็นชนิดของเอฟเฟกนะครับ ว่าจะมีทั้ง reverb มี delay นะครับ มี echo แล้วก็มี room มี hall ในซอฟต์แวร์ทำอะไรได้เยอะมาก ถัดมาก็จะเป็น master out ตรงนี้ก็จะมีพารามิเตอร์ให้ดูว่าอะไรเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น master gain นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมอนิเตอร์สำหรับ
ใช่ครับเป็นมอนิเตอร์เอาสำหรับหูฟังครับพี่
head หูฟัง เราสามารถจะ save scene ไว้ได้นะครับคร่าวๆประมาณนี้มีอะไรอีก
จริงๆผมว่าหนึ่งในข้อดีของการที่มันเป็น knob ทุกอย่างอย่างเงี้ยก็คือการที่ save scene มันจะ save เอาไว้ในตัวมันเองเลย มันมี fader ที่ต้องมาคอยดึงขึ้นดึงลงอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหมเวลาที่เรา
ใช่
save scene ไปแล้วคือรุ่นนี้จริงๆมันเลือกได้
คอมพิวเตอร์
3 อย่างครับว่าจะใช้เป็นไฟจากอะไร อย่างแรกคือเราใช้เป็นถ่านถ่านที่สามารถใช้เป็น alkaline ขึ้นไปครับลิเธียมอะไรอย่างงี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
มันใช้ได้เกือบ10 ชั่วโมงครับ
นอกจากถ่านเราสามารถที่จะใช้ไฟจากตัว DC in
ใช่เมื่อกี้นี่ไอ้ตัวนี้ต่อตรงเข้าไปเลยแล้วอีกอันหนึ่งก็มีช่องนี้ก็คือ
เป็นอะแดปเตอร์ได้
micro SD แกะมาให้ดูเลยนี่จะเป็นตรงนี้ก็จิ้มเข้าไป
เป็น SDHC Classic ขึ้นไป ในตารางที่เราไปดูใน Website ของ Zoom อะครับ มันก็จะโชว์มาให้เราดูได้เลยว่า มีรองรับความจุตั้งแต่ 8 กิกไปจนถึง 2 เทราไบต์เนี่ย จะมียี่ห้อไหนบ้างที่เขา
มีที่ไหนบ้าง
รองรับแล้ว แล้วก็สามารถใช้งานได้จริง มันใช้งานได้ multi purpose มาก
พูด ก็คือว่าใช้ได้หลากหลายทั่วไปแต่ก็
ๆใช่ครับใช่
จริงๆแล้วเนี่ยที่เราเห็นกันบ่อยๆนะก็จะมีศิลปินนะศิลปินเขาใช้กันเยอะนักดนตรีที่เล่นเล่นกลางคืนเนี่ยที่เขาเน้นเรื่องของการเล่นดนตรีแบบแนวละเอียดหน่อยเรียกว่าเปิด Data ไปด้วยตีทับไปด้วยมี Sound Effect ไปด้วยอะไรเงี้ยก็ตัวเนี้ยช่วยได้เยอะมากนะครับเล่นบนคอนเสิร์ต backup ก็มีลืมบอกไปว่ามันมี
โอเค
Sound Pad ด้วยเราสามารถจะอัดซิงเกิลเข้าไปได้นะครับหรือว่าจะอัด loop อัดอะไรเข้าไปใช้ได้นะครับอย่างที่บอกตอนแรกว่าปุ่มเป็น Command Select ต่างๆนะครับเสียไปปุ๊บซอฟต์แวร์ก็จะหน้าตาประมาณนี้ตรงนี้บอกเวอร์ชันนะเป็นเวอร์ชัน1.03 แล้วก็ Record Mode เวลาเราจะ Record นะใช่ไหมครับเราก็เลือกชนิดวิธีที่เราจะ Record เลือกเป็น Multi Track ก็ได้นะครับหรือจะเลือกเป็น
เฉพาะ master อย่างเดียว
Master อย่างเดียว
คือพูดง่ายๆว่าทุกอย่างที่เกิดเสียงมาจะแยกเป็น track track ไป
แยกมาให้หมดเลยแล้วก็ยังมี
ใช่
track รวมด้วยก็คือเอา track master นี่ก็ยังมีด้วยไม่ใช่ว่าพอเราเลือกเป็น multi track แล้ว track master ไม่มีนะก็ยังมีอยู่
ก็ยังอยู่
แล้วก็ mix control via MIDI ก็คือว่าเราสามารถจะใช้ MIDI เนี่ยเปลี่ยน volume เพิ่ม volume ได้นะครับแล้วก็ MIDI out mode นะ out mode หรือ through นะครับเข้าตัวนี้ออกไปอีกตัวหนึ่งอะไรก็แล้วแต่เราสามารถจะเลือกได้ MIDI channel ก็เลือกว่าสั่งที่ channel ไหน channel ไหน Effect Parameter เรามี Effect Mode ตรงนี้เยอะแยะใช่ไหมฮะเราก็มาจัดการตรงนี้เลย Effect Parameter ปุ๊บกด Edit เขาก็จะมีให้ปรับตรงนี้เลย Hall แรกตรงนี้เป็น Hall ใช่ไหมข้างล่างเป็น Room Spring แล้วก็มี Delay นะครับแล้วก็มี Echo ถ้าเกิดเลือกจากตัวนี้มันจะเลือกไปเลยใช่ไหมครับเราก็ต้องมาตั้งเอาไว้ก่อนซึ่ง Delay เนี่ยมันเจ๋งตรงที่ว่าเรามี tap Tempo ตรงนี้ด้วยดูในจอก็ได้นะจอขนาดเนี่ยว่ามันจะเปลี่ยนตามนะฮะเห็นไหมว่าเราสามารถจะปรับเอฟเฟกต์เอาไว้ล่วงหน้านะครับ Aux Send นี่ครับนี่อันนี้เจ๋งแต่ละ Channel ที่เราจะส่ง aux ใช่ไหมครับเราสามารถจะเปลี่ยนเป็น Pre หรือเป็น Post ก็ได้
คือเวลาส่ง aux เนี่ยเราสามารถแยกได้เลยใช่ไหมว่า aux 1 aux 2ให้อะไรเป็น
อ่ะ
Pre เป็น post เลย
ใช่ Channel 1ออก2 aux ใช่ไหม
อืม
aux ที่1ออก Pre aux ที่2ออก Post
อืม
ก็ได้
ก็คือแยกเป็นอิสระเลย
แยกแต่ละ Channel เลย
ต้องบอกก่อนว่า SD card เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่มีหน้าที่แค่ record เสียงลงไปใน SD card อย่างเดียวมันเอาไว้เก็บ
ใช่
sound pad ที่เราจะเอามาใช้ด้วย
แล้วก็รวมถึงอัพเฟิร์มแวร์ด้วย
ใช่
เดี๋ยวผมลองเปิดเป็น file transfer mode ให้ดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะ File Transfer Mode ปุ๊บ ทีนี้มันก็จะโชว์ Directory ของ SD card ขึ้นมาให้เลย สังเกตนี่นะฮะ ครับ
จริงๆของ Zoom ตัว L6 นะครับเป็น warranty 3 ปีนะ ซอฟต์แวร์นี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Website Zoom นะครับในหน้า
ใช้ซูม
Support and Download ก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้
ฮะ
เวลาที่ซื้อเครื่องไปอยากจะไป
ใช่
setting อะไรแบบนี้ก็คือแนะนำให้ไปโหลดมาใช้ งานร่วมกัน
ฟรีฟรี
ฟรีครับตัวนี้ฟรี
ฟรีครับ volume ของ Soundpad ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะไม่เกี่ยวกับพวกนี้เลยนะครับ แยกต่างหาก อย่าง Channel 1 เราหมุนไปเรื่อยเปื่อยเลย เพราะตอนนี้เราอยู่ที่เลเวลนะครับ กดตัวไหนไฟก็ขึ้นอันนั้นแหละเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่
ไฟเลเวลก็ขึ้นนะบางอันเปิดบ้างปิดบ้างเอาลองดู มันก็จะคล้ายๆกับ L8 L12 กด
อืม
pan ปั๊บ มันก็จะโชว์ว่าแต่ละ Channel ใน pan ไปทางไหนเนาะ
ใช่แผนซ้ายขวาได้
ซ้ายขวาได้ A to D ตัวเนี้ย
อืม
มันเป็น 32 บิต float ไม่มี
ฉะนั้น gain ไม่จำเป็น
เรื่อง gain ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใช้ไมค์จากตัวนี้นะฮะจากไมค์ตัวนี้
จาก L6
ทดสอบเช็ค ทดสอบ 1 2 3 4 เช็คโปรดิวเซอร์ผมชูนิ้วขึ้นมาเลย
ใช่ฮะนิ้วโป้งฮะนิ้วโป้ง
นิ้วอะไรฮะ นิ้วโป้ง channel นี้อยู่นะ แล้วก็ไปกดไปที่ EQ เลย เขาก็ จะบอกว่า EQ เนี่ยมันจะมีทั้งมีย่านอยู่ให้เนี่ยสามย่าน
ใช่
หลักๆก็คือมีสูงมีกลางมีต่ำทางย่านเสียงกลางเนี่ยก็จะมีเลือกความถี่นะ ความถี่นี้ก็จะอยู่ตั้งแต่100เฮิรตซ์จนถึง 8,000 ไปที่ low low นี่ก็ยัง low ตรงนี้อยู่นะ ตรงกลางเราก็ลองเพิ่มดู
ใช่
ทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 พอไหมครับพี่ ทดสอบนี่ low มันก็จะเพิ่มนะครับ หรือว่าจะลดลงไปเนี่ยลดตรงนี้มันก็จะต่ำจาก 80 ลงมา
ซึ่ง EQ นี่จริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้ได้แค่เฉพาะไมค์นะครับแต่ว่ามันใช้ได้ยัน USB เลย
Pre-post ก็คือสิ่งที่เราตั้งไว้ในซอฟต์แวร์ก่อนหน้านี้แล้วก็ใน
ก่อนหน้านี้ในซอฟต์แวร์
aux 2ก็แปะ send ไปนะครับเอฟเฟกก็ send ไปโอ้ยง่ายมากเลย
ใช่
รายละเอียดข้างในเดี๋ยวเราลองไปดูในซอฟต์แวร์นะ decay นะครับว่ามันจะสลายไปช้าเร็วแค่ไหนนะโทนก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราไปที่ Echo มาอันนี้สายคาราโอเกะชอบ Check one two
แต่นี่เราพูดกันมาขนาดนี้เดี๋ยวเรา
ครับ
ลองพูดเรื่องราคาไหมพี่ อยากรู้ไหมว่า ทำงานได้เยอะขนาดนี้นี่อยู่ประมาณราคาประมาณสักเท่าไหร่ถ้าอย่างของ L6 อะครับราคามันไม่ได้แรงมากจะอยู่ประมาณสัก
นะฮะ
10,725 บาท ราคาพิเศษหลังบ้านเนี่ยนะฮะ add Line ของ Fuzion มานะฮะ
อ่ะ
@fuzion อันนี้ก็สามารถ
ครับ
add เข้ามาได้มากระซิบกระซิบแอดมินอะไรอย่างเงี้ยครับอยากติดตามข้อมูลข่าวสารหรืออยากได้อัปเดตอะไรกับสินค้าของ Fuzion เนี่ยเราสามารถ add เข้ามาทิ้งเอาไว้แล้วเราก็จะมีส่งไปเรื่อย
แนะนำมาได้นะว่าอยากจะให้เราเอา product อะไรมารีวิว
ๆใช่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขยายขยายไปเรื่อยๆ
Subscribe กด ใช่ทุกอย่างครับทุกช่องทางติดตามไว้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากฮะที่เข้ามารับชมกันนะฮะ
นะครับ ครับ ครับ เจอกันอีก
แล้วเจอกันอาทิตย์หน้าครับ
อังคารหน้าอังคารหน้าครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ